โอเคเดี๋ยวเออผมว่าเล่นผ้าเก่าดีกว่าคนดีเยอะเลยเนี่ยเล่นผ้าเก่าดีอยู่เยอะเลยฮะเนี่ยังไม่รู้เลยว่าเราปนไข่หายใจไม่ออกไอ้สัสต่ <c oughs> อยต่อยใช้แผนสองกันเถ <c oughs> ดอะตัดมาที่นี่

เออแล้วแค่เหมือนตั้งวข้างบนวะแล้วแค <ah> hey <ah> <ah> hey, <ah> ่ระเบิดไปข้างล่างเองใช่ไหมสตีวาเจเฮ้ยอย่ากดอ่าเออเออนีไปแล้ว go Forget to after about fine. He'll be him. it. เฮ้ยชาวมันเห็นหน้าเนี่ยเราอยู่ City Water ดูแบบไม่ได้เหรอผมว่าภาคนี้แหละดีกว่า Remaster อีอกภาค Origin มันนะดีกว่า Remaster อีอกว่านะนึก <g ül> ว่าฉีกกันซะอีกเออผมเล่น Hard Blue เฮี่ยเฮลิคอปเตอร์มาพวกเฮี้ยอ๋มยิเออไม่ยิงของเราอ่ะอ่าเฮลิคอปเตอร์มารับแล้วแล้วเฮลิคอปเตอร์ที่มารับไม่โดนยิงหรอวะ ไม่รู้ไม่สนเอาเข้าไปเลยเพื่อน go, go, go. ไปเลยอยู่บอเฮนะเอใเย็นๆและทำตามแผน เมื่อคุณเล่นเพดีครั้งแรกเออเอออกูไม่เข้าใจจะมาปนแบงค์ทำเที่ยอะไรวะมึงไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้นเลยวะเออเออเออเฮ้ยเฮยเอาห่างจากวอลเดี๋ยวนี้ เ,เอาตู้เซฟลง <laughs> ลูกกูอยากเจอชานดี้แ <laughs> นงเป็นคนดังไม่ใช่เหรอไมันจะมาปุ้นทำไมโอเคโอ้ไม่นะ อ้าวจบไปเฮ้ยเออรอดแล้วรอดไสที่ไหนสัเออชิบหายเจับเข้าไปมีคนจ่ายเยอะกว่า got a น r e า t เยอะ us burke's right we traded our dicks in for places seriously movie deals commercials saint's name used to mean something more than body spray and some ass tasting energy drink brands with a shitload of money Saint'sเคยดังมากกว่านี้มาก่อน. which is precisely if you'll indulge us any idea who you're fucking with here? of course hey look y u n o w t hey remarkable likeness เห็นตัวแบบนี้นะสองคนที่ชื่อบิโอลากับคิกกี้และกูเป็นบอสของซินิเคตก็มึงเพิ่งปนแบงก์กูไอ้สัตว์ กูยอยากเตะหน้ามึงจริงเลยสัต uh, ว์ชอบไม่ชอบนะมิสเตอร์แกสบริษัทกูเติบใหญ่ไอสัตว์เฮ้ยกูยิงมึงอาจจะยึดก็ได้เฮ้ยกูอยากได้หกสิบหเปอร์เซ็นเ์อ่ เฮ้ยกูชี่เบตินเฮ้ยไม่คุยด้วยละไปละเอ้ยยังไงก็ต้องใช้แผนสองสิงนะมี่เชี่ยงทำได้ยังวะเชีย่ยเอามีดออกมาแล้วเออตายเจบ็บต่อยหน้าต่อยหน้าอ้อ้เจบ็จบเจบ็บเจ็บอ่าอ่า อ,อเอบอสหนีเลยเฮ้ยไม่เอาไงว่ามีสักสองพันคนมัง้งเฮ้ยกูบินไปสตีลวอเทอร์อโอ้ยเฮียมันยังขับรถขับรถมันเบีนยวดไม่ได้เลยไปกับบอสให้หน่า ปิดปิดตูอจอหอนนี้ยังโหดเราทิ้งจอนนี่ไม่ได้แกโอเคนะเสี่ยนตายายกสั่เลยเส <Yeah, S 1> ี่ยดูดี I some some music for your <laughs> your is oh, here! Let's commit a sin. we're about to jump. But Oh, oh. Uh, the budget still up. Oh, Johnny. เออเออเออบินบินบินเอาเฮ้ยจับจับฉันดีไว้ก่อนเออตกแล้วเฮี้ยน,นี่มันก็เล่นยากเหมือนเดิมเลยมาทำเฮี้ยที่นี่นี่นะ เช yeah. ี่ยระเลย่ยเออเออหลบกองเทพเจ้าแห่งการหลบกองออโดดมารับแล้วเียเออเออที่ไม่จะตายซะแล้ว เออโอ้น้ำมันอะไรอ่ะโอเคเฮียเฮียน้ำมันชนเราแน่เลยมีแผนเนาะหมายถึงเราใช่ไหมเออโอ้ยควยดิษ เต่อไต่หน้าและไม่มีคนที่มีพายเลตชูตรงนี้ป่ะไม่มี <applause> ล่มชูชีพอดีเลยสัตว์ไปแล้วไปละโอ้ยเยอะโคเยอะเลยไปชันดี้นะชันดี้ไอ้สัตว์เอ้อเออเออเออเต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้า ยิงมันเครื่องบินนี่แม่งบรรจุเฮียอะไรมาเนี่ยโคตรเยอะเลยโอเคไป มาถึงแลวเออมันหัวคุยไอ้สัสเออจริงเออจริงเออจริงอยังรอ,อดได้เรอ gentlemen negotiations were less than successful เอเอ viola n kiki will spread the word still o r finance e syndicate สติลพอร์ตยังอยู่ในคารดิวแลของซีนิเคตโอ้โหเอางี้เลยเหรอเราจะแฮ็กเซ็นเขาแล้วก็ไม่เหลือตังให้มันเลยต่อยอ่า finder you'll be joining him soon loren's gonna pay for this yeah gtr I'm right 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 it's kind of like bangkok's abusive father so you've been here before spring break this where field boss comes from what the hell is it you don't want to know fine be like that so where are we going look i was really high the last time i was here just drive it'll come back to me feel Naked without a gun. Why don't you just look up friendly fire on your phone? <improving noise> <wasn't> <sharp Brazilian> As GPS, right? And you see, HMLA. Hey, do map D. Call Pierce and fill him in. I <t> texted him, he's bringing the crew. Any ideas how we can wrangle up a couple hundred guns? Yeah, we raid the armory. That's why I count on you, hon You can't be serious. They have <coughs> more than enough to go around. <coughs> to worry about getting shot. Comes to mind. Don't <laughs> you was... Whatever. I dove through a moving plane. Also, a shitty idea. <coughs> to It's very natural sounding. Not cool. <coughs> Even hanging out alone. <coughs> lot dates. Picking up play settings. All right. All right. fight with the military. Gonna be gonna be the the wow, that still exists. Huh? That's where I used to score weed. ฮะที <laughs> ่นี่คือที่ที่ซื้อกัญชาซิกัญชาตรงไหนเน่ซื้อในร้านปืนเหรอในเบรดเสียงคนประกาศข่าวในนแฟร์มารีกาย It's like they don't want to invite us in. Shooting them probably doesn't help change their mind. <tries> After that, I can use a massage. <tries> nice one, boss! Jeez, look at the size of that thing. Bet that's a hell of a way to end a gunfight. Let's take it with and find out. You're serious, aren't Yeah, right. Wait, you're serious, aren't you? You're serious, aren't You're serious, aren't you? You're serious, aren't like UAV drone controls over here did you really say look like UAV drone controls okay is this really the time hey you're the one who said it UAV drone เฮียเฮ้ยยืนไหนมาแล้วโอเคมันขับเฮลิคอปเตอร์ได้ยังวะเฮีย เราไปดูอป้อออฟเต้ได้ยังไงวะโลนี้นนนเราแอบหนีไม่ทันแพ้ด็กเกง่งใช้ยูเอวีโดนกันดีกว่าเฮ้ยมึงพูดอีกแล้วเพียรสเชียกูดี หยุดยิงได้แล้วกูไม่ได้ยิง Yes.

ให้มันยิงระเบิดไม่ได้ไตายปืนโค Ha, cái tận. Mình đi mang boss. ฟืนมันกาอะไรี hey. ่เอสเฮ้ยจริเฮ้ยแน่นอน So okay. what's next? Right, go back to Stillwater. What? you Girl, you don't get messy. Let us take care of business. Fuck you. I'm doing this for Johnny. Alright, well if we're gonna bring in the boys, we're gonna need a new place. You're about about real estate? We have guns. Let's use them. Relax, zombie We got it all covered. Okay. they do not Then book upgrade. <laughs> <laughs> Dooming the birching in the hat. This car could use a little tuning. Let's find the rim jobs and get it cleaned up. I know. taking this thing we get pretty hard. I'm not exactly happy either. I know. happy. <laughs> our girl's not as crazy as you she'll be fine i have faith in her since i joined the saints it's been a while now what was he like back then pretty much the same he just had a shittier haircut ไม่อยากเพิ่มอะไเลยนะเพิ่มสีก็ได้สีถูกสุดเลยอืม hmm. เรียกถ้าปกติมันก็จะเป็นครอสร Cars got some more style Now it's our turn The planet saints, narcissistic much. Nothing wrong with wanting to look good. I don't need any help there. We need some driving music, as long as <laughs> it's good. Yeah, yeah. <laughs> โอเคเออเรายังไม่ได้ดูเลยว่าเรามีชุดอะไรบ้างนี่มีทีเยบทูอ้สับเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเอาพีคกันได้ Something angry, very angry. Yeah, Yo, oh, that he just tossed a fucking car, you steroids or something? That or something sounds right. Time to tip on out of here. Good plan. <laughs> That big fucker wasn't normal. A little bit of an understatement. I've seen some scary motherfuckers, but the way he was shrugging off bullets—well, he's dead. At least I hope. You see, here. You see, suddenly. Soccer Pack. New downloadable content. สกิลเหรออ๋อดูอันนี้ป่ะไลเบรดเปเชียลเบสซ์ตเชดีแพมจีอ๋อเยเฮสตีลพอร์ตกงสตาร์